หลังจาก ให้ปุ๋ยไปนะคะ ยอดเริ่มมาแล้วค่ะ เป็นโรคก็ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปเดี๋ยวมันก็จะร่วงเองไป แล้วมันก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาแล้วเริ่มเดินแล้ว เนี่ยเขียวๆนี่คือไตรโคเดอร์มาเดินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเชื้อที่สามารถ เป็นปรปักษ์กันกับ โรคทุเรียนได้นะคะ สามารถสู้กันรบกัน อันนี้ใบเริ่มเขียวแล้วนะคะ ไตรโคเดอร์มาเดิน ขอบใบแห้งนี่อาจจะมีหลายสาเหตุนะคะโรคเชื้อรา เป็นกรดจากน้ำค้างที่ตกลงมานะคะตอนคืนก็ปล่อยไปเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจ บำรุงโคนต้นให้ดีแล้วกัน นะถ้าแตกยอดแล้วใบเขียว แตกยอดแทงยอดขึ้นเรื่อยๆนี่คือถือว่าระบบรากผ่านแล้วนะคะ แต่หน้าดินนี่พยายาม อย่าให้เปียกมาก ต้องมีความชื้นสลับกับแล้งนะคะ ทุเรียนไม่ชอบน้ำท่วมนะคะ น้ำเยอะก็ไม่ได้ น้ำน้อยก็ไม่ได้สถานะปานกลางนะคะ ตามที่เคย ทำในดินแล้งมา